สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น judy กันต่อนะครับ ใน Chapter สาม Part สอง กันนะครับ เริ่มกันเลยครับ จัดไป ระดับสูงมาเลยนะครับ Performance คือความละเอียดของภาพภายในเกมครับ แนะนำให้ปรับสูงมาเลยครับ ผมเคยลองเล่นแบบระดับต่ำ มองยากครับจำนวนแสงจะน้อยลงมาก ข้อดีก็คือตัวเกมจะไม่ค่อยกระตุกนะครับ อาจจะใช้เวลาโหลดสักพักหนึ่งเลยครับผม คุณผู้ชมอาจจะต้องรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบออกจากเกมกันนะ
Okay.
มาแล้วครับ ฉากเปิดตัวอลังการเหมือนเดิม เหมือนตัวละครมาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะต่อจาก part ที่แล้วหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะต่อนะครับ เพราะว่าเหมือนนั่งเรือมาอีกเกาะหนึ่ง มาครับรีนาย chapter เกมเริ่มแล้วครับ ช่วงแรกครับให้คุณผู้ชมมาตามทางผมเลยนะครับ เริ่มเกมแล้วหันขวาเลยครับ แล้วเดินตามทางถนนมาเลย คือเขาจะแบ่งชัดเจนเลยนะครับ โอ้ ขออธิบายก่อน โอ้โห แล้วก็จะมีตัวเนี้ยเฝ้าครับ ตามหนักมากเลยครับผม ต้องหาจังหวะดีๆ แนะนำอย่าให้ศัตรูเห็นเลยจะดีกว่านะครับ เบี่ยงขวาไป อันนี้คุ้นๆนะครับ เหมือนด่านไหนนะ โลลาสเนาะ ว่าใช่เลยล่ะ เบี่ยงขวาไว้ ต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ มาถึงแล้ว ลุยเลย ให้ตามหาตะขอสองอันแล้วก็โซ่นะครับ puzzle คือการสุ่มเหมือนเดิม โอ้อยู่ติดกันเลยครับรอบนี้ ให้เธอง้างก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปโดนฟาดคือจบเลย แล้วก็ระวังตัวที่เฝ้าด้วย โอ้เดี๋ยวมันเห็น หลบก่อนหลบก่อน อยู่ที่สูงไว้เลย ดีที่สุดฟาดไปแล้ว หยิบมาฟึบได้ไปแล้วอันหนึ่ง อยู่ที่สูงไว้อีกตัวหนึ่งไปฝั่งโน้นเคลียร์ให้เรียบร้อย ผมจะทำการหยิบโซ่ก่อน เมื่อกี้ผมเห็นมันติดกันเลยนะเฮ้ยอยาอยาอยาโอ้ติดแล้วติดแล้วติดบั๊กหรือเปล่า จังหวะดีเลย ติดพวกกันเองดีมาก หลุดแล้วหลุดแล้ว ชิงช้าเมื่อกี้ผมเห็นชิงช้าเลย นี่ครับ ต้องเก็บจากอันนี้แหละครับ ดึงโซ่ออกมา ชึบ ได้แล้ว จุดที่สูงไว้ ต้องเดินหายตัวหนึ่งนะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น ทางขวา เอ้ย หนีเร็วหนีเร็ว ตัวนั้นล่ะครับ วาดมาเร็วๆเออ สองทีแล้วก็เข้าไปหยิบได้เลยครับโอ้ หลบไว้ขวางไว้ อุ้ย ดีไม่โดน เว้ยโอ้โว้ อู้ หลบหลบหลบ โอ้ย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  โอเคครับความรู้ใหม่ครับมุมนี้หลบได้ครับผม ถ้าเห็นเธอโจมตีมันหลบใต้นี้ได้เลย เบี่ยงขวาไปเลยครับ อันนี้ก็จะลงไปทางด้านล่างนะครับในโซนนี้ค่อนข้างที่จะยากเลยครับผมเป็นออบบี้แบบแนวกวนๆแบบ ลูกเล่นเยอะครับแล้วก็การควบคุมค่อนข้างที่จะ control ยากครับผม ระวัง จึ๊บ เดี๋ยวก็วิ่งหน่อยละกันชิปกระโดด เว้ยเว้ยเว้ย ลายตานิดนึงอันนี้ระวังลูกตุ้มที่วิ่งมา วิ่งสวนไปเลย เป็นมุมวัดดวงนะตรงนี้ ผมก็ยังหาวิธีหลบไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมมาถึงโซนนี้ก็เขาจะ checkpoint ให้ตรงนี้เลย ฟึบฟึบฟึบไปเลย แล้วรอด เอ้า สองรอบแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะหลบตรงสันๆได้ผมจะลองให้คุณผู้ชมดูเลย ปึ๊บ อ่ะได้ได้หลบได้ ยืนตรงเสาไว้เป็นจุดโฟกัส ไป ไปเลย โอเค นี่ก็ซิกแซกเอาครับ ตาลายอยู่ รอดรอดรอด นี่โซนใหม่ อันนี้ระวังมันจะทุ่มลงมาครับ นึกถึงเกมมาริโอเลยนะ <laughs> ด่านที่มันเป็นหนามๆลงมา ก็อาจจะได้ไอเดียจากตรงนั้นมาก็ได้นะ ปึ๊บกระโดดยาวๆฟึบฟึบว้าวโอ้ใจเย็นใจเย็น อันต่อไปน่าจะโดนทับ วิ่งไปเลยฟึบโอ้ยน่าจะออกซ้าย มารอบสอง อันนี้ไม่เลื่อนตามนะครับ อ๋อเลื่อนเลื่อนเลื่อน นะครับถ้าถ้าทางขึ้นลงอ่ะได้แต่ถ้าไปขวามันไม่เลื่อน ผมว่าให้คุณผู้ชมวิ่งตรงนี้ไปเลยครับวิ่งชิปกระโดดเอา ตกจนได้ ไปแล้วอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเออปึ๊บ แผ่นเลื่อนมานี่วิ่งกระโดดขึ้นน่าจะถึง ลองดู ฮึบ กระโดดไว้ เออ ชึบ เรียบร้อยออกประตูได้เลย เลิฟแลนด์ครับผม นี่ด้านนอกแล้วนะ โอ้โห สีแบบนี้นี่นึกถึงด่านโลลาสเลยนะครับ แนวเกมแบบธีมใกล้ๆเคียงกันเนาะ ตามทางผมเลยนะครับ หาทางเข้าอันดับแรก จะต้องไปที่ไหนนะ ประตูนี้เปิดแซกเข้าไปได้ไหม ต้องไปเปิดสวิตช์ก่อน โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ไม่ได้ตั้งใจให้บั๊กนะครับ ออกมาก่อน สวิตช์นี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางเข้า ประตูนี้เปิดได้ อ๋อ นี่ไงกดคลิก สับได้เลย สับลงให้หมดครับ อันนี้มันจะลงไม่ได้ ก็ได้แค่สองอันเนาะ ทำการหากาน้ำนะครับ เป็นการสุ่มให้เปิด ตู้เปิดอะไรเช็คให้เรียบร้อยเลย ดูให้ทั่ว นี่มี มอนตัวใหม่นะครับ เอ้ย อื้อหือ เต็มเต็ม นี้เขาน่าจะเดินออกมาเพ่นพ่านแล้วล่ะ ต้องไปกดสวิตช์ตรงนั้นด้วย บรรยากาศก็จะมืดมาแล้ว เอ้า เข้ามาได้ยังไง เห็นตัวนี้นึกถึงตัวใน Poppy Playtime ใน Memory Musical นะ ที่ถือฉาบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เร็ว อู้ตามหนักมาก เปิดสวิตช์ก่อนละกัน กดเรียบร้อย จะมีประตูฝั่งหนึ่งเปิดครับ แต่จะต้องหาการน้ำก่อนนะครับ มุมนี้เข้าได้ ปึ๊บมีไหม ไม่มี อ๋อเสร็จแล้ว วันนี้เก็บมาเลย ปึ๊บ ได้มาแล้ว ระวังตัวหุ่นนะครับ ฝั่งนู้น ตรงนี้ครับจะเป็นจุดทำ puzzle ครับผม หลบก่อนมุมนี้หลบได้ ไปแล้วไปแล้ว นี่เป็นจุด puzzle นะครับ ตรงที่เปิดสวิตช์เมื่อกี้ วิธีการเล่นครับ ให้คุณผู้ชมดูตรงรูปภาพครับ อย่างเงี้ยถ้าเป็นสีขาวเดินไปเลย สีดำให้เดินไป สองสีอย่าไปครับ สีขาวเดินไปเลย สีดำ คือถ้าไปใกล้จะโดนตัวนี้ฟันนะครับ คิดว่า อันนี้เพิ่งลองแบบจริงจังเลยนะครับ แต่วิธีเล่นประมาณนี้เลยครับผม อย่าเข้าไปใกล้ตัวปีศาจ เพราะฉะนั้นจะต้องออกทางซ้าย ให้เป็นสีดำก่อน ปึ๊บ สีดำ สีขาว อืม คืออะไร จะรอดไหมนี่ อ้าว อ้าวมันเห็นนะ อะไรเนี่ย งงนะ แต่ตัวเมื่อกี้เป็นตัวที่อยู่ใน chapter ที่ไล่ตรงบันไดใน part หนึ่งนะครับ รอบนี้ผมอาจจะใช้วิธีนี้นะครับ อาจจะเกียร์นิดนึงนะครับ จะดูแล้วกัน มา กระโดดไปเลยอย่างนี้เลย ไม่ต้องทำแล้ว puzzle puzzle เปิดประตู ยิงให้โดน เรียบร้อย <laughs> แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้เหมือนเดิมครับ ใต้คอมเมนต์เลยครับผม ผมก็อยากรู้วิธีผ่านจริงๆเหมือนกัน ต้มน้ำก่อน ให้เอาตัวกาคลิกมาได้เลยนะ ต้องกดที่เครื่อง อ่า เรียบร้อย อันนี้คือแบบบลูทูธนะครับ ลงตามทางเลย ตัวอะไรนี่ ไปโซนต่อไปครับ เป็นเหมือนแบบบ้านกระจกครับผม มอนตัวนี้ที่จะเจอก็เป็นตัวใน chapter ที่แล้วเลยครับ ในด่านนี้ครับ เธอมีบทบาทมากขึ้นนะครับ เขาทำให้เธอมีบทบาทนะครับ ในด่านนี้ เหมือนเป็นเขาวงกตแต่ก็ต้องระวังโดนยิง
Hello.
นี่ก็จำไม่ได้ว่ามุมไหน ต้องยิงให้กระจกพังก่อนหรือเปล่า เนี่ยเป็นทางออกครับอยู่ด้านหลัง นี่ไง เออ ออกมาแล้ว ตามนี้เลยนะครับผม เบี่ยงเบี่ยงเอา ลงไปก่อน อ้าว ประตูนี่ไง อ้ารอด สรุปก็แป๊บเดียวเนาะ สังเกตนะแต่ละเกมผมว่าชอบไปย่างในช่วงแรกๆนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แบบด่านแรกๆ ช่วงแรกๆ อะไรประมาณนี้ แต่ก็มีในบางแมปที่ยากเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอมันแบบด่านแรกมันจะยาก ด่านหลังมันจะง่ายนะครับ นี่ให้ตามทางไปก่อนนะครับ ไปรับภารกิจกันก่อน โอ้ย ไม่ทันตั้งตัวเลย คือคนที่จะเล่น judy นี่น่าจะสักรอบอะที่จะต้องโดนมันถูกโจมตีนะ ภารกิจมาแล้วครับ ให้ตามหาลูกดอกนะครับ แล้วก็ปาลูกโป่งที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับ เป็นการสุ่มครับผม ไล่หาทีละโซนเลยนะครับ ระวังตัวเมื่อกี้ด้วย วันฮิตเลยนะ เว้ย พูดไม่ทันขัดคำ เอาที่แบบว่าที่มันเป็นรูๆบ้านนะครับ เว้ย นี่ไงเจอแล้ว เก็บมันเลย แล้วก็ขึ้นที่สูง ปาไปเลยครับ ขึ้นที่เร็วมาก สิบลูก อืม เล็งยากอยู่นะ ต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับ ให้โดน ให้โดน ปึ๊บ เฮ้ย ไม่โดนเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เออ ให้โดน เอ้ย อุ้ย โอ้ ต้องเก็บใหม่ด้วย โอเค อยู่หลังนี้ ปึ๊บ ไป เออ เรียบร้อย ไป จบครับ เออ สว่างขึ้นหน่อย แต่เมื่อกี้มืดเกิน ให้คุณผู้ชมวิ่งมาตรงนี้เลยครับ นี่ครับ นี่มีบทบาท ซูมซูมหน่อย นี่นี่ เอฟ ซี ซูมให้ดูนะครับ อยากได้ใกล้ๆ อยากจะตกไปไหมโอเค นี่ อุ้ย กำลังได้มุมอยู่เลยครับ ฉากไปเร็วเกิน อย่างน้อยเธอได้วิชาจากในเรื่องดราก้อนบอลนะ เธอบินได้ครับผม
Oh no!
โอ้โห เอาสิ มีบินแล้วนะครับ เขาเรียกว่าพลังเหนือธรรมชาติครับผม ตอนนี้เริ่มเกมมาครับ ค่อยๆมองหาทางที่เป็นเนินขึ้นไปครับ นี่ครับ ขอบนี้เลย นี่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  มุมนี้เลยครับผม อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะคิวมอนด้วยนะครับ จัดไปในเซตเดียว แล้วไปทางไหนต่อนะ ไปซ้ายมั้ง น่าจะมาถูกทางครับ คิดว่า ใช่ใช่ ถ้าเจอทางแบบนี้ใช่เลย ต้องเรียกมอนมาก่อน แถวนี้มั้ง นี่ไง ทำไมไม่ตื่นล่ะ ทำยังไงให้ตื่นนะ อ๋อ มาอยู่แถวๆนี้ โอ้ย เดี๋ยว งงเลย ดูหนังสือแป๊บเดียว เว้ย นี่ไงได้แล้ว หยิบมา รึบ รึบ โอ้ย คุ้มไหมนี่ น่าจะหลบแบบเท่ๆนะ ถ้าเล่นแบบเซฟก็หยิบทีละอันแล้วกันเนาะ อ้าว ได้มาอันเดียวอีก เห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่า เออ หยิบมา ถอย ยอด มา นี่อาวุธที่รอคอย อืม โยนเข้าไป อืม อืม เว้ย เว้ย มีมุมอะไรที่มันฟรีๆบ้างไหมอะ เอ้ยเนี่ยมันให้หยิบอะไรก็ไม่รู้อ่ะหยิบกระโหลกมาแล้วไงต่อ ต้องดึงกระโหลกออกเหรอเว้ยเออ แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะไปเลยก็ได้นะครับแต่ อธิบายอยู่เลย มุมดีๆ ปึ๊บ เรียบร้อย เออก็คิวง่ายนี่ แต่ไม่รู้ว่าต้องหยิบกระโหลกก่อนหรือเปล่า เนี่ยได้อะไรแก๊ปฟอร์มสกูหรือว่าน่าจะเป็นการหยิบของแล้วครับ การโจมตีก็คือเนี่ยแหละครับให้ปามีดไปปกติ นี่คืออาวุธแบบ epic เลยครับกระสุนมันไปเร็วมากๆเดี๋ยวนี้มีวิชาอาคมนะครับ เกมแนวนี้ มาครับ นี่ไฟกันยาวๆเลยไปทางซ้าย ไฟกัน นี่เป็นจุดฮีลนะ อันนี้มันมันรักษาได้ คิดว่าถ้าโดนศัตรูโจมตีนะครับ นี่หาทางที่จะไปตรงกลางก่อน เท่าที่ผมจำได้จะอยู่ซ้ายๆเบี่ยงมา ถือรอเลย มา เว้ยเว้ยมา นี่โยนไปเรื่อยๆเลย อืม เว้ยมาแล้ว วนอย่างเงี้ยแหละครับอ้า อู้มาฮึบ นี่ พกมีดมาเป็นเข่ง อืม เสกมีดได้ อืม อืม อืมเว้ย ไม่น่าเบรกเลยดวงนี้วนไปเรื่อยๆดีกว่านี้โดนครั้งแรกเหมือนกัน ประเด็นขาไปเนี่ยแหละ ไปทางซ้ายนี่มั้ง ทางเดิม แต่เวลาในการเดินเนี่ยแหละครับ น่าจะเฝ้าอยู่ ผมไม่ได้ฮีลแล้วหรอครับถ้าวันฮิตขนาดนี้ อือหือโอ้ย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  ถอยถอย เอออู้แย่แล้ว ห้ามชนอะไรทั้งสิ้นอืม ติดไปวนตรงกลางเหมือนเดิมแหละครับดีแล้วเดี๋ยวหาทางวนก่อน ต้องรอไปให้ได้ โยนต่อ บักหรือเปล่า เรียบร้อย สนุกดีนะโอ้โหโยนอาวุธได้ อันนี้คือเพื่อความเท่นะ ถ้ามันโจมตีเนี่ยแนะนำให้ใช้มีดบินดีกว่านะครับ ตามทางเลยครับวันนี้ก็จะเจอกับบอสใหญ่นะครับใน chapter นี้ครับผม บอกว่าอลังการงานสร้างมาก แต่นี้ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับเนี่ย ผมหาเส้นทางก่อนละกันโอ้ยมาแล้ว นี่มันหนังไซไฟ เรื่องอะไรเนี่ย มาภารกิจผมบอกให้ทำลายโอ้ยเราลังลูกบ้านก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้า เว้ย มันติดนะมันต้องหามุมอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มุมนี้ไม่น่า work แต่หลบได้ วิ่ง เอ้ยโอ้ย มันติดเนาะ ต้องกระโดดต้องกระโดดครับต้องกระโดด อืม อืม เอ๊ะนี่ก็โยนได้นะครับมันทะลุเนี่ย มุมนี้แหละมุมนี้แล้วก็มุมฟรี โยกมานี่ โยนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโยนไปก่อน สลับโยนมาได้มุมแล้ว โว้ย เว้ยโว้ยโอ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 ้ย ทะลุเข้าไปเว้ยมันยิงมาจากไหนนี่ เลือดจะหมดไม่ใช่อะไร โอ้ย อ้าวจบพอดีครับ โอ้โห อ้าว judy นี่เธอถูกบังคับหรือเปล่าครับเนี่ยอลังการมากนึกว่าอีวานเกเลียนครับเนี่ย แต่เหมือนว่าเธอน่าจะถูกบังคับนะครับ นี่ครับโดนแล้วเหมือนโดนบังคับโดนควบคุมประมาณนี้โอเคครับเธอโดนควบคุมครับเหมือนแบบโดนควบคุมอีกรอบนะครับ คิดว่านะครับส่วนนั้นเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับต้องขอไปจริงๆครับก็จะมาเน้นแบบวิธีผ่านนะครับให้คุณผู้ชมดูกัน แต่เหมือนกับว่าเธอโดนควบคุมนะ ตัว เอนวี่ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ภาพก็ตัดไปอีกไม่รู้อีกกี่ปีนะไม่แน่ใจ แต่ฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่ มิมิกต้องสู้แล้วครับเอาไปทำเป็นหนังได้เลยเนี่ย นี่คือเกม Roblox นะครับเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะเป็นลินดาสักคนหนึ่งนะครับ ตรงเท้านี้อีกคนไม่รู้เป็นใคร To be continue จบครับ โอ้โห โอเคครับผม ขอบคุณที่ทำเกมมาให้เล่นนะครับ มาไกลมากนะครับเนี่ย judy นี้ค่ายนี้เขาตั้งใจทำกันมากๆจริงๆครับ ใส่ใจรายละเอียดดี
Wow!
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน chapter สาม เลยนะครับของ judy ครับผม ถือว่าเป็นเกมที่หัวร้อนอยู่นะครับ ในบางด่านคือมันแบบมันตายบ่อยอย่างเงี้ยมันก็หัวร้อนนะแต่ถ้าเป็นพูดเรื่องภาพเรื่องคุณภาพนี่คือดีมากเลยครับ คิดว่า chapter สี่น่าจะมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนจบของเกม judy แล้วล่ะครับ เราดูกันต่อใน chapter ต่อไปของเกม judy ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ